ที่องค์กรนำเน็ตบุ๊กมาทดลองใช้ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง เชิญคุณต้นครับ
สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าเน็ตบุ๊กที่แจกให้หัวหน้าฝ่ายได้ทดลองใช้นะครับ ถือได้ว่าเป็นเน็ตบุ๊กที่มีประสิทธิภาพพอสมควร เหมาะกับการใช้งานของพนักงาน และเป็นการประหยัดงบประมาณของบริษัทด้วยครับ
ดิฉันขอแย้งค่ะ ดิฉันคิดว่าเน็ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ เป็น เน็ตบุ๊กรุ่นที่ช้ามากแล้วก็ไม่ตรงใจดิฉันเลยค่ะ สีมีให้เลือกก็น้อยมาก ปุ่มก็ไม่เท่ากัน เครื่องเล่นดีวีที่เล่นดีวีดีก็ไม่มี ภาพกราฟิกก็ไม่สวย ความจุก็น้อย เครื่องก็เต็มเร็วด้วยค่ะ
แค่นี้ก็เพียงพอต่อการทำงานพื้นฐาน ซึ่งพนักงานในบริษัทของเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ประสิทธิภาพอะไรมากมายครับ
คุณบูม ที่คุณพูดมาเนี่ย คุณน่ะ เอางบบริษัทไปผ่านเท่าไหร่แล้ว ที่บ้านน่ะรถกี่คันล่ะ เด็กกี่คน ผมรู้นะ ผมมีเอกสารอยู่ อย่าให้ผมต้องพูดมากไปกว่านี้เลย
ผมขอใช้สิทธิ์พาดพิงนะครับ ที่คุณพูดมาเนี่ย คุณเอาไปเล่นเกมอย่างเดียวใช่ไหมครับ ที่คุณบอกว่าประสิทธิภาพของเครื่องมันไม่ดีเนี่ย ผมเห็นนะครับ วันๆคุณไม่ทำงานทำการ เล่นแต่เกม โหลดแต่หนังโป๊ไม่มีเหี้ยอะไรทำเลยหรือไงเนี่ย
ทำไมต้องพูดคำหยาบด้วยครับสุภาพไม่เป็นเหรอฮะคุณก็ใช่ย่อยเหมือนพวกผมนะวันๆทำอะไรเล่นแต่เกม เล่นเฟซอะเฟซอะมีประโยชน์มากนักเหรอฮะ หากินได้อะ งานการไม่รู้จักทำ บริษัทอะมีงานให้ทำทำบ้างไหม
รู้ไหมคุณน่ะ เอาเงินไปลงกับพนันบอลเท่าไหร่ลิเวอร์พูลมันอยู่ที่เท่าไหร่ ยังเล่นกับมันอีก มันจะตกชั้นอยู่แล้ว
ทุกคนหยุดเลย ผมขอปิดการประชุมเพียงเท่านี้ครับ